ครับสวัสดีครับพบกับลุงพาหลงยามเช้าๆนะครับก็วันนี้ผมก็ มา ติดตาม ประมงน้ำลึกนะครับประมงไม่ใช่ประมงน้ำลึกสิครับเป็นประมงน้ำตื้นแต่ตื้นก็ตื้น ก็ลึกอยู่นะครับประมาณ4-5 เมตรนะครับก็ มาติดตาม พรานสมไทยครับนู่นอยู่ในน้ำอยู่นั่นนะครับดูอากาศก็เย็น
ได้พันครับผม ปลาแล้ว
น้ำก็เย็นปลาก็โอ้โหติดกันเยอะแยะมากครับคือเมื่อวานครับ ผมกับพรานสมไทยนะครับ
ครับกำลังติดเลย
ก็มาทางนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ พรานสมไทยก็ชวนผมมาเฮ้ย
ถ่าย
ลุงเดี๋ยวไปเป็นเพื่อน แกมาวาง ตะข่ายนะครับตะข่าย แกวางแต่เย็นเมื่อวานนี้เพิ่งมาเก็บนะครับดู เปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะครับ ดูตรงนู้น น้ำก็โคตรลึกเลยตรงนั้นที่ว่า จำได้ไหมครับเมื่อวานนะที่ว่า ผมมาซุ่ม
นี่น้ำลึกอะ
เด็กนะครับว่ามีผู้ใหญ่ มา ดูหรือเปล่าครับดู ขนาดพานสมไทยนะครับตรงนั้นนะ นี่ที่ตื้นๆนะครับ ประมาณทิบอกทิมคอถ้าที่ระหว่างกลางตรงนี้นะครับ อย่างลึกนะครับคือมิดหัวพานสมไทยเลยครับมิดมืออยู่มืออย่างนี้มิดเลยครับถ้าเด็กลงมาเล่นตรงนี้นะครับอันตรายมากมากเลยครับตรงนี้ นี่ที่พานสมไทยกำลังเก็บ อันนี้ไม่ใช่พานสมไทยเดินนะครับคือพานสมไทยคือ เอาเท้านะครับเท้าเนี่ย ตีน้ำอยู่ข้างใต้น้ำนะครับไม่ใช่ว่าเดินนะครับ <laughs> ลอยตัวอยู่นะครับนั่นที่คือน้ำลึกนะครับเนี่ยน้ำลึกมากเลยนะครับ นี่ ดูพานสมไทยดีกว่าดูหน้าผมแล้ว
ตรงนี้น้ำลึกมาก
น้ำลึกมากเลยครับเดี๋ยว นี่วิธีการลอยตัวนะครับวิธีการคือตาขาเนี่ยตีน้ำตลอดใต้น้ำนะครับเพื่อให้หัวเนี่ย ลอยขึ้นเหนือน้ำนะครับ นะ คือนั่น ต้องตีน้ำตลอดนะครับนะไม่ใช่ว่า <laughs> น้ำก็เย็นนะอากาศก็หนาวนะครับเนี่ยดูหมอกครับดูหมอก <laughs> หมอกก้อนนั้นนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เมื่อกี้สองตัวนะครับถ้าขึ้นมา ขึ้นเกาะแขนเกาะขาเกาะคอนะครับถ้า ฝั่งนู้นก็ จะเป็นลำน้ำของนี่ครับเขตต่างนี้นะครับ เมื่อก่อนจะเป็นแคบๆนะครับเนี่ยเพราะว่า หลังจาก น้ำท่วมใหญ่ก็ ที่มันก็จะกว้างขึ้นแล้วก็จะมีสายเยอะขึ้นนะครับ อยู่ถึงนู่นแล้วก่อนจะเป็นคลองเล็กๆมันทึบมาก่อนครับมันทึบคือว่า ช่วงหน้าแล้งนะครับน่าจะ ปิดเหมือนเดิมนะครับเนี่ย ช่วงหน้าแล้งที่ว่าน้ำมันลดแล้วก็ ไอ้พวกพันไม้พวกนี้ก็จะปิดทางน้ำเหมือนเดิมนะครับ แต่จะปิดแค่ข้างบนนะครับจะข้างล่างจะไม่ปิด เสียงนกก็เยอะนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็มาถึงนี่นะครับนี่ บ้านเพื่อนๆเรียกอะไรนะครับเนี่ยต้นอะไรครับเนี่ยที่เขาเอาไปแกงเลียงนะครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่ จะต้องเป็นยอดอ่อนแบบนี้นะครับแบบยอดอ่อนแบบนี้หรือว่าแบบนี้นะครับ นี่ บ้านที่เขตแถบนี้นะครับจะเรียกว่านี่เยอะเยอะ นี่ไว้ใส่ในแกงเลียงนะครับแกงเลียงว่าแกงอะไร กะทินะครับ นี่ ทางนี้นะครับ จะเรียกว่า ปูโจะ นีดิงนะครับดูปากลุงพาหลงนะครับดูปากลุงพาหลงนะครับ ปูโจะ นีดิง นะครับก็คือนี่เลยไม่ทราบว่าบ้านเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เรียกว่า ยอดอะไรนะครับ โอเคมาดูความสนใจกันต่อนะครับ <laughs> นี่ โอ้เลยเยอะแยะมากครับ
ได้แล้วได้สามตัวตัวนี้
ชุดใหญ่ได้3ตัวแล้วก็แต่นู่นมีเฮ้ยได้กี่หัวพี่
สามหัว
นี่เก็บมาหมดแล้ว3หัว
ใช่
นี่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า
อันนี้ปลาหางก็จะได้ตัวใหญ่
โอ้นี่โอ้นี่ปลาอะไรปลาอะไรพี่เรียก
อันนี้ปลา อีไทยครับผม
อีไทยนะครับอี
อันนี้ก็ปลา
ไทยแล้วก็ ปลาสละปลาตองนะครับ
ตอง ตัวนี้ก็
โอ้เป็นฝูงเลยครับเนี่ย พอได้ทอดขมิ้นครับทอดขมิ้นแล้วก็ทำเมนูได้หลายอย่างนะพี่เนาะ
ใช่อะ ทอดอร่อยปลานี้เพราะว่ากางจะเยอะหน่อย
แต่เราต้องปั้งทีๆใช่ไหม
ใช่
ปั้งทีๆขอทอดให้มันกรอบนะครับ
ครับผม
อย่างนี้เลย
<laughs> ปลาสดๆนะครับนี่ดิ้นอยู่เลย
โอ้ปลาตองก็ตัวใหญ่ๆนะ
ครับตัวใหญ่มากเลย นี่
ปลาตอง อย่างสวยงามเลยครับเนี่ย
ยามว่างเราก็พอได้กินเนาะ
เรียบร้อยใช่ไหมพี่
เรียบร้อยเดี๋ยวใส่เสื้อกันเดี๋ยวล้างปลาอีกรอบนึง
อ๋อ นี่พี่พันธุ์บ้านไม่ใช่พี่พันธุ์บ้าน พี่พันธุ์สมไทยแก ล้าง ล้างปลาล้างกัดให้มันสะอาดสะอาดก่อนที่ว่าจะไปแกะช่วยกันแกะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ <laughs> ปิดบังกันหน่อย <laughs>
ผักก็เยอะนะเนี่ย
ฮะ
ผักเยอะ
ผักเยอะพี่
ใช่
บ้านพี่เรียกอะไรพี่เนี่ยตัวเนี้ย
ไอ้นั้นวะ
ตัวเนี้ย
ที่บ้านไม่มีนะผักตัวนี้เพราะว่าที่บ้านแห้งแล้งก็จะขึ้นเฉพาะที่อุดมสมบูรณ์ จะขึ้นใกล้แหล่งน้ำ ที่บ้านก็จะมีแต่ผักเนี่ยผัก ดอกยอดจิก
รถจิกไหนนะนี่จิกนี่นะ
นี่ยอดจิกข้างน้ำเยอะ
จิก จิกนี่นะ
ครับ
เรียกอะไรวะภาษาไทยจะเรียก กำมังหรือเปล่านะกำมังเปล่าพี่
เขาเรียกอะไรอย่างหนึ่งนะ
กำมังแล้วกำมัง
เดี๋ยวนึกชื่อไม่ออก
ผมก็นึกภาษาไทยไม่ออกนะครับ
ที่นี่เขากิน
แต่ภาษาจีนเรียกว่า ปูโจนีดิงนะครับ ผมพูดเสียงเบาเปล่าครับ ไม่เบานะครับ มาดูสายน้ำกันต่อ
ให้ดกตา
ฟ้า มึนหัวไหมครับเนี่ย <laughs> โอเคนี่คือมันก็ อย่าเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับก็ลุงพาหลงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันหน้าโอกาสหน้ามีคลิปใหม่ๆที่น่าดูน่าชมแบบ นี้หรือเปล่า <laughs> แล้วก็ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมแล้วก็ผ่านสมไทยด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
นี่อันนี้กินไม่หมดนะครับผมเยอะ เยอะมาก
ไปฝากคนฝั่งนู้นนะพี่นะ
ใช่ พี่พรมากินไม่หมดก็แบ่งไปให้ด้วย ประจำเลยเวลาจับได้เลย บอกว่าจับแค่พอกิน เรา ถ้ารู้ว่าเยอะเกินที่จะกินไม่ทันนะ
ใช่แล้วก็แบ่งปัน
ครับแบ่งปันเพื่อน
บางที เจอชาวบ้านหรือแบบนี้นะพี่นะ
ใช่ครับชาวบ้านมาที่ก็แบ่งเขามาตัดยางเงี้ย
ใช่ใช่โอ้คนบ้านบางคนก็ว่าโอ้บานโย่ <laughs> บานโย่คือแปลว่าเยอะนะครับ <laughs> โอเคครับ คำนับ
ได้เยอะอยู่ครับผม ปลาสดๆเลย ขึ้นจากน้ำใหม่ๆ ปลาเนี่ย สดๆนี่เนื้ออร่อยนะครับผม ยิ่งถ้าเอาไปลาบเนี่ย แถวอีสานเนี่ยเขาจะนิยมเอามาลาบปลาสดๆนี่รสชาติจะดี ว่าเพิ่งขึ้นมาจากน้ำเลย ผมจับได้ส่วนมากก็จะเอามาทอดกินย่างกินนี่แหละปลาสดๆทำแบบง่ายๆแต่ถ้ามีเวลาเยอะๆก็จะลาบกัน หาผักตามข้างๆน้ำเนี่ย เห็นไหมเยอะเลยนี่ผัก ขึ้น นี่ ดอกนี่ยอดจิกที่เพิ่งแตกเนี่ยเดี๋ยวก็ เนี่ย เนาะนี่
ใช่ใช่
เต็มเลย
โอเค